ทุลำมือนี่ให้ลำดีลำมวนเด้อไผมาฟังอยู่นี่ให้ว่าดีว่ามวนผู้ฟ้อนอยู่นี่ก็ให้หลงหักให้หลงมักหมอลำโชคชัยคักๆโลดเด้อผู้มาฟังอยู่นี่คือกันผมบ่มีลูกบ่มีผัวขอเสียงคนบ่มีผัวแน่ เอ้ยก็บ่เป็นตามีดอกเว้ยแล้วมักมวนแล้วบ่มักเอาผัว <laughs> เอ้อคันผู้บ่มีผัวไก่หลงหักผมคือกันลาวเบิดเออแต่ว่าตะเจ็ดสิบขึ้นไหมขึ้นมาย้อนขึ้นมาเกินเจ็ดสิบแล้วข้านเบิ้ง <laughs> อันนั้นสิเลี้ยงเป็นเมียดอกอันนั้นนะเพราะเอาเป็นเมียดอกพะละวา เอาละฮะนี่เพิ่นว่ามามาแล้วบักจกล้ำมาแล้วมาแนวมันใบละพะไดบัลบานซะได้ดงเอ้ย เฮ้ยบ่ต้องให้ดอกเด้อบ่แค้นมันขาดช่วง เอาเด้อตามามาแล้วบาโจลำมาแล้วมาแล้วมันใบละพะไรมันมาละสะเด้อดุงถ้าผู้ใดขี่ข้าบ่มีอะไรเฮ็ดแนวซื้อดันเด้อซื้อกระบอกไข่แล้วซื้อบาจุกใจน้ำสกุลดาวเหนือข้าพะได้ตั้งโกผู้ตั้งตนดอกผู้ตั้งคนนะผู้นูโอลันโนละผู้แม่นนั่นนี่มาลำเข้าใส่กันผมนี่แหละครับซื้อบาจุกใจหน่อยรู้ซื้อมาเห็นคนลำเด้อเมละมาดุนพ่อแง่งจะได้ยินคนเบาอดีมาเห็นแล้วพระดุนดอกบันทาอีดินยาผู้แม่นซ้ำนี่พระดีเทซ้ำในลังคนว่าแม่นพ่อไรสมเสือเด้อมาลังคนว่าเป็นสัมมาละผสมความเบาโหคนเนานี่ที่บอดีกะบาเอาซัวกะบาอูคดีกำบาบาคนที่ต่างกันลังคนว่าเป็นลำสันลังคนว่าหาลำยาวลำนั้นลุงแกก็เอาไปขาคนตีลำตะกะพอสดีรองก่อนตอนนันนาดันเดือคนตีบันแบบว่าเขียนสอนว่าสาว เออมื่อนี้มิตาไม่รุ่นใจเย็นๆก็ได้ดอกเออบ่มีไผเขียวไผดอกมื่อนี้คอยฟ้อนคอยเฮ็ดไป อันโชคชัยนี่ก็เป็นพื้นผู้ไก่ได้ลกไส้แม่ตุ้มท้องแม่สะอาดเฮานี่ดิแม่สมเฮานี่ดิเออลงย่ำไหนก็ได้เมื่อบ้านคำก็สินอนอยู่นี่รถละบ่ไปไกลดอก เอาเด้อพอได้อีลาพอผมนี่แหละครับซื้อมาโชว์ก็เป็นที่เรามารู้ซื้อมาเห็นคนลำเด้อพอละมารุนพ่อเฮงจากนั้นเด้อละมากินคนเบาเหมือเดมาเห็นแหละพระดุลนบันทาเกรินยาพวกเป็นซ้ำนี่ซ้ำนี่ดีแท้ซ้ำในลังพ้นมาละก็เป็นละพ่อไรสมเสือเรือมาลังพ้นมาก็เป็นซ้ำมาละมาสมความเมาพ้นเอานี่เดบอดีกับบ้านซัวกับเบาคดีกับเบาคนนี้ต่างกันลังพ้นมาก็เป็นลำสันลังพ้นมาละบ่เป็นลำยาวลำนั้นลงพวกเอเขาเอาไปขาคนตีลำสำนจะได้ลงก่อนลงก่อนเด้อลุงเด้อเด้อลุงเด้อเด้อลุงเด้อ เอาฟ้อนเด้อมื้อนี้มื้อดีเด้อไผบ่ฟ้อนบ่ถึกเลขน้ำหมูเด้อพี่น้อง เอาเด้อพอในอีลามพอกำลังคนเด้อละกตีบันนอนหินสลามาสาวกะลำเร็วฟ้าปะไตหาใบยังจุลหันเดือละก็ฟังละบัตนาเฝ้าตายอะไรที่ได้ฟังหมอลำสาได้ฟังทำไม่ค้างอันเดือกะไตงับสาหันนะบาริงกอนฟังบึงกอนอนุโตหันคอนบึงมักมาแม่นละกะตอนปีที่พอได้อะไรหันเมืองขอนแก่นละโอ้โหนั่นเดือดอนไข่มักแก่บะแก่ดันต่อกันน้อยจันจะมาน้องมาอุละคนละมักน้อยจันจะกะน้อยอุ่นคนมักก่อนนั่นเดือละมาหนักเกินอย่ามาตัวหาลงในน้ำโจบมาโพได้ละแม่นปั่นนี่ข้าดุนแต่ละเมาลองเมาลอเด้อลงเด้อลูกเด้อเมลาตอนโอทนนี่ดีแท้เบิ่งเอา ขอบคุณครับ ขอให้พ่อยีแม่บ้านเฮาอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อแม่เด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเจ็บหัวปวดท้องเป็นมาหลอกจงใจแห้งหน่อยใจพร้อมไปซัวไข่เศร้าโอ้อดีแม่ให้นับคนดีขอบคุณครับ คนละเศร้าประมาณคนละสี่สิบโอ้อันนี้สองคน อันคนละเศร้าเด้อประสันว่าครับ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ อยากลงไปฟอนน้ำเด้คือมวนแถวบ้านเฮาก็ได้ อาโยกก็แคน เอาเด้อพอนี่ละพอผมนี่แหละครับบักมอตือเด้อละแบนไส้รอยบีมจะได้บุญลาบักกันเด้อละครับผมลูกนอไปพอจังหินอีกจังหนึ่งผู้สาวมาเด้อละแบนเลือกเด่นดูแต่ว่าคมบักจับหันเด้อละมาเป็นน้ำจะมาสร้างไปตามบ้านเท่าดึงเมียก็เป็นลักหน่อยไปได้บ้านไอ้ลานพอนั้นเด้อสามารถบอกให้ยอมให้ผมฟรียกให้เร็วแม่นเท่านี้เสียแต่เติมเหมือนหอยกนอหน้าแม่นกับสวนสัวกะย่อมวนสวนเสียให้กับไว้ไปเดี๋ยวก่อนแม่เดี๋ยวก่อนลาเด้อลงเด้อมักเด้อพอเตหมอลำก่อนหมอละมูละกะแม่นมอมเบาเปียงเอาเปียงเก่งนี่ละพอยังสีแถมแล้วก็แม่นนอนแป้งเขาแต่งสัมพันธ์สาวผิดกันแล้วก็ย้อนมาฟังสั่งให้ไปเบากะเฮานำเดียวเอาเร็วให้เดียแม่สิยอมอินละบานาอร่อยตื่มน้องนี่ละแม่บอกหมอตื่นแต่เป็นใจน้อยบียิ้มจะได้บุญปฏิบุญเด้อลุงเด้อเด้อลุงเด้อเด้อลุงเด้อ อ๋อครับเดี๋ยวจะน้อยนะพ่อเด้อครับผมขอบคุณหลายๆพ่อเดี๋ยวจะน้อยก็มาสอยโอ้มาสอยกันไม่อ่ะ เออดีมาพ่อกับสาวกาญจนาน้อยลมบน เพิ่นนี่ก็บ่ธรรมดาน้อยบอกพริกกินหนูน้อยบอกพริกทั้งผู้กักคือกันได้กระได เอาเด้อพอนี่ละพอนี่ละครับบักโชคชัยแล้วก็เป็นคนละบ่คนน้องสาไก่กะบ้านใกล้ๆละบ่ว่าผมดีบาหันเดินละบ่มีหมอลำซ้ำพ่อปันนี่กะเด้เด้อก็ผมดีทางอื่นไปเด้อแม่หานำมาเรียนคืนแม่นละบักน้อยแม่นนักเขาบ่หาสู่สู่คนนี่ละแม่หมอจกใจได้ละแม่นไอ้พ้นพ้นแรงก็สนามสาวหมอลำเป็นนักดู ว่าจะมาเป็นสู้ผ่อนลำสามเดือนแม่นสิบตู้ทำดูแต่บ่เสื่อมแต่บ่เสื่อได้เห็นนอน้องเอ้ยวอรันเธอมีเมียดอกหลักกีฬาดอกสองสิน อาเต้ย หัดข้อบ่ท่านฮอนฟอนบ่ท่านแอนคอยปิดคอยไปเออสิได้เห็นบอลดีพี่น้อง สิบนิ้วนะผมขอกับการสิบนิ้วนะผมขอกับการเสียงจากถูกใจร้องให้ส่งมาเป็นลำจงได้เมตตาเป็นลำจงได้เมตตาช่วยกรุณาเชียร์ผมนานๆเสียงวันวละหมอลำคนใหม่ขันแม่นไผ่ซึมเศร้าสิเป็นเงาเงาในใจบ่สวงเอาเสียงเพลงว่าเสียละลำแกงอวงแกงง่วงไปแกงง่วงแกงง่วงมาสวนเจ้าให้พอคลายภูมิยักษ์ไม่อายจากชายบ้านทุ่งพี่ป้านาลุงช่วยเชียร์ผมด้วยพี่ป้านาลุงช่วยเชียร์ผมด้วย แฟนลำจงได้เมตตาช่วยกรุณาผมไปได้สวยแฟนลำช่วยเชียร์ผมด้วย แฟนลำช่วยเชียร์ผมด้วยถึงผมจะมวยผมไม่ลืมพระคุณไทยซอยเชียร์และทานกับผมโชคชัยสีบาเดมคุณทานไทยโชคชัยเสียงดังเกือกกองเกือกกองไอ้เกือกกองเกือกกองให้เสียงกองทอมีค่าเสียงส่งมาจากแฟนทั่วลาทุกคนเมตตากระผมบ้างไม่เห็นลำเมตตากระผมบางกระผมบาง แฟนลำจงได้เมตตาช่วยกรุณาผมไปได้สวย แฟนลำช่วยเชียร์ผมด้วย แฟนลำช่วยเชียร์ผมด้วยถึงผมจะมวยผมไม่ลืมพระคุณให้ซอยเชียร์และทานกับผมโชคชัยสีบาเดมคุณทานให้โชคชัยเสียงดังเกือกกองเกือกกองไอ้เกือกกองเกือกกองให้เสียงกองทอมีค่าเสียงส่งมาจากแฟนทั่วละอาจทุกคนเมตตากระผมบ้างไม่เห็นน้ำเมตตากระผมบางกระผมบาง เลขทะเบียนกไก่ทอทงห้าห้าสี่ศูนย์ชัยภูมิช่วยครับหยับรถให้หน่อยอันนี้ประกาศเด้อพี่น้องเด้อกอไก่ทอทงห้าห้าสี่ศูนย์ชัยภูมิให้ขยับรถให้ได้นะครับเด้อขอบคุณครับ อ่าลงฟังบ่สาวมาล่ำสกอนบัดนี้พี่น้องไปผลงานเพลงรอบหน้าจะค่อยเอาใหม่เออคุณแม่ ผู้ใหญ่เพิ่นขอมาเรียบร้อยรอบหน้าค่อยมาเด้อแม่เด้อเอาไปเด้อ เอาเด้อพอในลำพอกระสัมภาในเสด็จลงพงป่าไปก็เออแม่ปาบาลันลาสังลาลาบะเขาป่าไปอารมณ์ใหญ่ไปสนเบอร์มาบนกันสตามโอเมวน้ำไม่ไปแฟงเป่าไปน้ำน้ำติมป่าต้นตุมกาแล้วบะเดือสั่งนะบะเดือตุมมาตั้งลำน้ำมาน้ำเด็ดต้นซ้ำสนบนหัวกะไม่มักหลบปะสนเซลไรกันไหลสั่งสันสนาพันนันตาพอนันเด้ออันพลานานับนานาพอันกูต้องทวนสมควรแล้วสิเดินลงคงอวยรวยละเลิงยี่น้องเอ้ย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 มียุงแงวแล้วผมเป็นหันป่ากระทาคุมแม่นหงเอินโอ้นั่นลันมาหนฟังนินนานั่นลันนานวลนาพนานวลนางเอ๋ยได้แผ่รอเรเก็บตาตบตีตบลมในลมบาลาลมบาลาลมมามาลมเลยลมบาลาลมบาลาลมลมใส่สุนบาลาเฮงดังเฮงลมใส่สุกบาเฮงดังเฮงเฮงมันหน่อยลมตีไตงาเฮงมันหน่อยลมตีไตงาเอาละนะฮันนี่สีลงไว้บ่เดินสีหน้านวลลงไว้ซ้ำทอนนอนั้น ขอบคุณครับเบิด